สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ ผู้ชมเคยมีปัญหานี้ไหมครับเนี่ยปัญหาคือนาฬิกานะครับเนี่ยมันเข็มมันกระดิกเฉยๆแต่ว่ามันไม่เดินนะครับ เห็นไหมครับตอนแรกผมนึกว่ามันหมดถ่าน แต่ผมก็เอาถ่านมาเปลี่ยนแล้วแต่มันก็ยังเป็นแบบนี้นะครับ มาเทียบกับนาฬิกา ที่เดินปกตินะครับเนี่ยเดินปกติมันต้องเดินแบบนี้ แต่เนี่ย มันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแก้ไข ให้มันเดินตามปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย เราต้องถอดด้านหลังก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นนาฬิกาแบบนี้ก็ดึงออกมาเลย นี่นะครับ แล้วเราก็ เดี๋ยวผมถอดถ่านก่อนนะครับ แล้วเราก็ต้องถอด เข็มออกนะครับ เอา นี่นะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยมันจะมีสลักของมันนะครับ เราก็หาไขควงปากแบน มางัดออกนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วเราจะได้ เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยผมคิดว่ามันมีมดเข้าไปนะครับเพราะตรงเนี้ยมันจะมีรูเข้าได้เนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผม เคยมีมดเข้าไปแล้วผม ลองทำดูแล้วนะครับแล้วก็เดินปกติแต่ตอนนี้สงสัยจะเข้าไปอีก วิธีการถอดก็ นี่นะครับ เราต้อง เอาไขควงปากแบนเนี่ย งัดตรงนี้นะครับงัดค่อยๆนะครับเดี๋ยวแตก นี่ขึ้นมาแล้วหนึ่งด้าน แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ถ่านดูอ้อนี่เห็นแล้วนะครับผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย คือมดเนี่ยเห็นมดไหมครับ นี่ครับมดอยู่ตรงนี้เนี่ย เวลาถ้าใส่เดี๋ยวผมจะใส่ถ่านให้ดูนะครับ เห็นไหมเนี่ยมดมันเข้าไปคาอยู่ในลานมันนะครับเนี่ย เมื่อ อันนี้ก็ทำงานแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะ เฟืองนี่จะไม่เดินนะครับเพราะว่ามดไปคาในเฟืองอยู่ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาออกเอามดออกนะครับ มดออกไปแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเฟืองเขาจะเดินแล้ว เดี๋ยวเรา มาประกอบ ที่เดิมกันนะครับเพราะปัญหาเนี่ยเจอบ่อยมากเลย นี่ครับวิธีประกอบก็ เอาอันนี้ หมุนกลับมาที่เดิมต้องดูด้วยนะครับไอ้ตัวเนี้ยต้องให้มันตรงก็หยักตรงนั้น นี่ใส่วิธีใส่ก็ไม่ยากนะครับเรากดให้ลงไปในล็อกของมัน นี่นะครับทั้งสองด้านเลย นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันก่อนนะครับว่า มันจะ ใช้ได้หรือยัง ใส่เข็มวินาทีไป แล้วเราก็ลองใส่ถ่านดูนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยผู้ชม เดี๋ยวเราก็การประกอบเข้าก็ไม่ยากนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนตอนถอด นี่นะครับเราก็ ด้านนี้ด้านบนคือด้านแขวนนะครับเราก็เอาด้านที่เป็นฐานเนี่ยไว้ข้างล่าง เราก็ กดเข้าไปนะครับนี่เห็นไหมมีสลักตรงนี้ นี่นะครับ นี่ ด้านนี้เราก็ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ใส่เข็ม นี่เข็ม เอาไว้ที่12 นาฬิกาก็ได้ นะครับเราเข็ม อันนี้เข็มนาที แล้วก็ใส่เข็มวินาทีไปนะครับ แล้วเราก็ อันนี้ใส่ฝาครอบนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีว่า มันจะใช้ได้ ดีไหม ผมใส่ถ่านไปแล้ว อันนี้นะครับเห็นไหมเดินปกติแล้วนะครับ ผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับเพราะว่าบางทีผู้ชมเปลี่ยนถ่านแล้วบางทีบางครั้งมันไม่หมุนเนี่ยบางทีผู้ชมอาจจะนึกว่ามันเสียแล้วก็โยนทิ้งนะครับ ก็ลองไปแก้ไขวิธีนี้นะครับเพราะว่าเรายังใช้ได้อีกนานเลยนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ